สวัสดีทุกท่านนะครับที่เปิดคลิปวิดีโอรับชมการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอ เป็นรถพ่วงดำเกษตรทั้งหมดนะครับทั้งหมดมีอยู่5พ่วงนะครับจำนวน5พ่วงนะครับ แต่ละพ่วงก็คุณลูกค้าก็คงเห็นแล้วนะครับ มีราคาชัดเจนหมดทุกพ่วงนะครับที่ได้ ติดราคาไว้ช่วงต้นวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีทั้งหมด5พ่วงนะครับ ก็มานำเสนอกันในครั้งเดียวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ฟูลเลอร์หรือบางท่านก็เรียกว่าเกียร์อีตันนะครับ2เพลาดำเกษตรนะครับ มีทั้ง ฮีโน่และอีซูซุนะครับ มีทั้งฮีโน่และอีซูซุนะครับ ทั้งหมดเป็นจำนวน5พ่วงนะครับ ราคาที่ติดไว้ก็เป็นราคาแม่ลูกนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรทักทาย add ไลน์กันเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร 0879481821 นะครับ หรือคุณลูกค้าจะสแกน QR code ที่ด้านหน้าวิดีโอก็ได้นะครับ สำหรับ5พ่วงนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตขายเป็นลักษณะของขายเงินสดนะครับเพราะรถยังไม่ได้เข้ามาที่เต็นท์นะครับรถยังอยู่ที่โรงสีกันอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถจะจัดไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าได้นะครับ ทั้งหมดมีจำนวน5พ่วงนะครับก็ขออนุญาตเป็นขายเงินสดนะครับราคาไม่แพงนะครับสนใจก็ มา ชมรถดูรถกันได้นะครับมีทั้งหมด5พ่วงนะครับสวยๆนะครับพร้อมใช้ สภาพโดยรวมก็คือโอเคพร้อมใช้ทุกพ่วงนะครับ จะมีจุดด้อยก็คือเกี่ยวกับเรื่องยางนะครับยางจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ แต่ราคาก็ขายกันไม่แพงนะครับแต่ละพ่วง อีซูซุก็ล้านกว่าบาทนะครับ1,480,000นะครับ ฮีโน่320แรงเป็นหัวเมกาตัวนี้ก็ขายกันอยู่ที่ 1,550,000นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังนะครับก็มีรถให้เลือกกันอยู่จำนวน5พ่วงนะครับ ก็น่าจะตรงสายงานนะครับ ส่วนที่ตัว Isuzu นี่นะครับเป็นแม่10ล้อลูก8ล้อนะครับ ปี47นะครับตัวนี้ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,480,000 บาทนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับสภาพเดิมๆนะครับสวยนะครับ ก็ขายกันตามสภาพแบบนี้นะครับยางก็จะเป็นจุดด้อยๆหน่อยนะครับก็ต้องประกาศให้คุณลูกค้าได้ทราบเลยนะครับอย่างอื่นก็ดีหมดนะครับ มียางอย่างเดียวนะครับยางจะด้อยๆหน่อยนะครับยางก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนกันบ้างนะครับ แต่สภาพกระบะหรือว่าเครื่องหัวอะไรก็โอเคอยู่นะครับ Isuzu Deca นะครับปี47นะครับ ตัวลูก8ล้อแม่10ล้อนะครับ สวยๆนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ตัว Isuzu นี่ก็ 1,480,000 บาทนะครับ เป็นตัว Isuzu Deca ตัวแท้นะครับ เป็น270นะครับ ปี47นะครับตัวนี้ เป็น ก็ทั้งหมดมีอยู่5พ่วงนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ตัวที่2อยู่นี้เป็นฮีโน่เมกา26นะครับแต่วางเครื่อง3ยี่แล้วนะครับก็ตรงตัวแล้วนะครับ320แรงม้าตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ฟูลเลอร์อยู่แล้วครับตัวนี้เป็นเกียร์ฟูลเลอร์คู่ตัวอยู่แล้วนะครับนี่เลยครับ2เพลาดำเกษตรนะครับตัวนี้อู่ธวัชชัยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สนใจจะดูรถก็โทรทักทาย add ไลน์นัดวันมาดูได้นะครับ ทั้งหมดมีอยู่5พ่วงนะครับจอดกันอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ตัวลูกก็สวยๆนะครับสภาพเดิมๆตัวลูก3เพลานะครับตัวฮีโน่เมกานี่นะครับ ตัวลูก3เพลาแม่10ล้อนะครับเป็นอู่ธวัชชัยนะครับ เป็นรถที่วิ่งข้าวอยู่โรงสีนะครับ นี่เลยครับสวยๆนะครับ จุดด้อยก็คืออย่างเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยางนะครับคุณลูกค้าก็ต้องไป เปลี่ยนไปเช็คเอากันบ้างนะครับ เพราะตรงจุดนี้ก็จะขายกันแบบตามสภาพนะครับเพราะไม่ใช่เต็นท์นะครับ รถยังอยู่โรงสีอยู่นะครับ สนใจจะมาชมรถก็โทร 0926670899 ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีจำนวน5พ่วงนะครับก็ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์คัสซีอะไรโอเคหมดทุกอย่างนะครับ ผู้ถ่ายก็ได้เช็คดูรายละเอียดให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับเครื่องดีทุกคันนะครับทุกพ่วงนะครับ จะมีจุดด้อยก็ประกาศได้เลยว่าคือยางนะครับอย่างอื่นก็ดูดีหมดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่อง P11 นะครับ320แล้วนะครับ จริงๆก็คือเป็นตัว Hino Mega 26นะครับ เปลี่ยนมาเป็นเครื่องเป็น320ก็ตรงตัวนะครับ ตัวจริงก็เป็นเมกาอยู่แล้วครับแต่เป็นเมกาที่ตัวเครื่อง26นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น320แล้วนะครับก็โอเคอยู่นะครับ ทุกอย่างก็เป็นเมกาเต็มตัวอยู่แล้วนะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ 1,550,000นะครับตัว Hino Mega นี้นะครับ เป็นอู่ธวัชชัยกระบะอลูมิเนียมนะครับแม่ลูกสวยๆนะครับ จุดด้อยก็คืออย่างเดียวแหละครับก็คือยางครับอย่างอื่นโอเคหมดนะครับ สนใจจะมาชมรถก็ทักทาย add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับมี QR code โชว์อยู่ด้านหน้าตัวนี้เป็น Isuzu Giga นะครับ เครื่องยนต์ก็ตรงกับรถห้างบ้านเรานะครับ 6SD1 คันเร่งสายนะครับตัวนี้เครื่องยอดนิยมนะครับ320แรงม้านะครับ Isuzu แม่12ล้อลูก12ล้อนะครับตัวนี้ เป็นดัมเกษตรนะครับ ตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,800,000นะครับแม่ลูก ตัวนี้เป็นซูโม่227นะครับเครื่องยนต์ P11 เกียร์ฟูลเลอร์เป็นเกียร์อีตันนะครับตัวนี้2เพลา ดำตัวแม่เป็น12ล้อลูก8ล้อนะครับตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 880,000นะครับลูกเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ แม่ก็เป็นกระบะอลูมิเนียมช่วงล่างเดิมแต่เกียร์เป็นเกียร์อีตันแล้วนะครับเข้าไร่ได้ขึ้นเขาได้นะครับตัวนี้ ตัวลูก8ล้อแม่12ล้อนะครับเป็นรหัสคัสซีเป็น FM 227นะครับตัวนี้เป็น227นะครับ สนใจพวกไหนก็โทรทักทายกันเข้ามาได้ครับตัวนี้ก็เป็น FM 227นะครับแต่เป็นหัวเปอร์เฟีย กระบะเหล็กดำเกษตรตัวลูกเป็น2เพลาเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับแม่ลูกดำนะครับ แม่ลูกดำ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็น P11 นะครับ320เกียร์อีตันเหมือนกันนะครับ เป็น2เพลานะครับพร้อมลุยเข้าไร่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ประกาศในราคาเดียวกันนะครับ 880,000เหมือนกันนะครับก็ราคาก็น่าจะมีต่อรองได้บ้างนะครับ เป็นเครื่อง P11 นะครับเกียร์อีตันนะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าเกียร์ฟูลเลอร์นะครับเข้าไร่อ้อยได้ขึ้นเขาได้นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เป็น P11 นะครับ ซูโม่227 2พ่วงนี้เป็นเครื่องยนต์ P11 ทั้งคู่เลยนะครับ เกียร์อีตันเหมือนกันทั้ง2พ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นจิก้านะครับที่ประกาศรายละเอียดไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ตัวจิก้านี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,080,000นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่กดติดตามมาอยู่ที่ช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็ถ้ายังไงสนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมโทรหรือแอดไลน์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ